จะฝากความหวังไว้กับใคร ก็อย่าลืมเผื่อใจในความผิดหวังด้วย ความหวังนั้นมันทำให้ชีวิตนั้นอยากจะทำอะไรให้มันทะยานขึ้น หรือความหวังที่มอบให้กับผู้อื่นว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้น เป็นได้ดังใจเราอย่างนั้น แต่ปรากฏว่าความหวังนั้นมันไม่เป็นดังใจ ถ้าเรามันไม่ได้เตรียมใจนั้นเราก็ต้องมาเสียใจภายหลัง ความหวังหากจะไปตั้งไว้กับใคร อย่าลืมทำใจไว้ด้วย เอาเวลาที่จะไปหวังกับผู้อื่นเนี่ยมาหวังกับตนเองเนี่ยแหละ มาหวังให้ตนเองนั้นดีขึ้น มาหวังให้ตนเองนั้นพัฒนาขึ้น มาหวังให้ตนเองมันอยู่ในศีล ในขยันในการภาวนา แล้วก็มีปัญญาในการดำรงชีวิต หวังให้ตนเองนั้นขยันในการทำอาชีพที่สุจริต หวังให้ตนเองอย่างนี้ นะ หวังสิ่งใดก็ตาม แม้กระทั่งหวังตัวเองเนี่ยให้มันได้ดีขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องพยายาม ตนนี่แหละจะเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครเล่าจะมาเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ หากเรานั้นไปฝากความหวังไว้คนอื่น มันก็ต้องรอลุ้นอยู่ล่ำไป แต่หากเรานั้นฝากความหวังไว้กับตัวเรา เราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร และแม้กระทั่งฝากความหวังไว้กับตัวเรา เราเองก็ต้องเผื่อใจไว้เช่นเดียวกัน เพราะมันไม่มีอะไรได้ดังใจ ทุกอย่างมันผันผวน มันไม่แน่นอน แต่เรานั้นเมื่อเตรียมใจไว้แล้ว เราก็พร้อมรับปรับสู้ต่อไป การฝึกใจจากการทำสมาธิทำให้จิตมันมีความนิ่ง มันมีความตั้งมั่น และมันอยู่ด้วยตัวของมันเองได้ มันพึ่งตัวเองได้ เพราะจิตนั้นมันมีเครื่องอยู่คือการภาวนา มีพลังของความสงบใจสบายใจ แม้จะเจอเรื่องร้อนใจ แต่ก็กลับมาอุ่นใจสบายใจได้อย่างดี